สวัสดีครับผมก๊อฟจาก Live Media ครับผมวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปภูทับเบิกกันนะครับระยะทางไปกับประมาณ800 กิโลนะครับวันนี้นะครับก็จอดกันตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมข้างหลังนี่กำลังคึกคืนกันมากนะฮะเดี๋ยวลองดูระหว่างทางครับว่าจะง่วงกันไหมนะครับ วันนี้จะมี challenge นะครับวันนี้จะมี challenge น้องเจ้าคุณนะครับ challenge ของเราวันนี้ก็คือ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เราจะทริปนี้เราใช้เงินทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะครับ
ผมตั้งงบไป1,000
เย็ด โอ้โห
ลดด้วยลดลงด้วย
โอ้โห เหมือนของจริงครับ แต่ว่าผมจะล้ำกว่านั้นหน่อยหนึ่งครับ ผมจะใช้ถูกยิ่งกว่าถูกครับผมจะใช้นี่ครับ
ไอดอลไอดอล
บิตคอยเราใช้บิตคอยในการเที่ยวนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ไง ผมเตรียมมาประมาณ 1,500 1,600นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะใช้บิตคอยกันนะครับทริปนี้เราจะประหยัดยิ่งกว่าประหยัดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะเดินทางกันรอดไหมโอเคเจอกันครับ โอเคครับเรากำลังจะออกสตาร์ทนะครับผมมีรถทั้งหมดมอเตอร์ไซค์8คันรถ service 1คันนะครับ โอเค ออกตัว การกันตั้งแต่หัววันนะครับรถขับตามคันที่2นะครับตั้งไฟสูงเกินไปครับ แทงตาคนนำนะครับผม จัดการกันตั้งแต่เนิ่นๆนะ
ได้แค่นี้แหละ
ระยะทางนี้400โลวันนี้ขับมาแล้ว30กว่าโล <laughs> กว่าเราจะถึง
เดี๋ยวมันจะหลุด
ขันแล้วขันอีกนะวันนี้ดูทรง ครับผมบันทึกเหตุการณ์นะครับผมนี่คือโอ้โหรถเสียคันเดียวลุมกัน 7-8 คนนะฮะ คือ
งั้นมันรื้อยากเลยนะ
ยังไม่เรียกว่าเสียเลยนะแค่แบบว่าอะไรเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าอะไรครับอธิบายหน่อย
โปรเทคป้องกันไว้ก่อนครับ
ไม่หมายถึงว่าเกิดเหตุการณ์อะไรครับอันนี้คือเสียอะไรครับ
ท่อก็คือเสียดสีกันค่ะระหว่างเป็นท่อน้ำมันกับสาย
เสียสีกัน สายไฟ
ของเซ็นเซอร์
โอ้
ด้านล่าง
สายไฟไปเสียดสีกับท่อน้ำมัน คือถ้าขับไปนี่ตูดบานเลยนะ เป็นสองอย่างที่เอามารวมกันได้เยี่ยมมากเลยนะสายไฟกับท่อน้ำมัน
เทปไปไหน
เทปอยู่นี่ไงนี่ไง
นี่ฮะโอ้โหเนี่ย
นี่
ถือไฟฉายให้หน่อย
อันนี้คือ
ถือไฟฉายให้หน่อย
วุฒิการช่างฮะวุฒิการช่าง
สายยางนี่อะไรนะ
นี่ฮะมาออกทริปครับมันก็มีเพื่อนๆช่วยกันแก้ไขหน้างาน เป็นบรรยากาศครับทุกคนก็ แก้กันไปครับ ผมก็จะเตรียมไป ถ่ายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ ไม่ว่าโลกจะแตกนะฮะ เกิดหิมะถล่มภูเขาระเบิดตอนนี้ก็ไม่สำคัญแล้วฮะขอนอนก่อน
ไม่มีร้านทำนะพี่
อันนี้ก็ช่างภาพนะครับบันทึกเหตุการณ์นะครับ
ทำไปก่อนเผื่อพี่ไปทำอะไร
นี่โอ้โหลุมกัน อันนี้คือ ตอนนี้คือหลายไอเดียมากฮะ มีคนมีความรู้เยอะฮะ ครับผมเหตุการณ์ตอน 6:30 ครับ มาอีกคันแล้วครับ อันนี้เป็นรอบนี้เป็นอะไรฮะ ยางรั่วนะฮะ ขยันเหยียบตะปูฮะ เหยียบแม่งสองอันเลยทีเดียว
ใครทำตกไว้เรียกว่าคุณตามเก็บให้
เหยียบแล้วเหยียบอีก นี่ฮะ
นี่
เทียบ
พี่ วุฒิบวกหนึ่งกำลังจะทำการแทงหนอนนะครับ ก็เป็นการ เรียกว่าปะกันแบบชั่วคราวไปก่อนนะฮะ ระหว่างทางก็จะแทงหนอนกันนะฮะ
ดึงกระปุก
เรื่องแทงนี่พี่วุฒิเขาเก่งมากเลยฮะ ต้องให้เขาทำ
ไม่เอาดึงตะปูก่อนดิ
เดี๋ยวก่อนให้กูทากาวก่อนครับ
ดึง ดึงแล้วเอาอันนี้
นี่นี่
เข้าไปก่อน
เดี๋ยวค่อยปั่นเดี๋ยวทากาวรอ
กาวรอด้วยเป็นไง
ดมด้วยดิดมด้วย
มืออาชีพมืออาชีพ เอาฮะ ไหนฮะ ขอดูหน้าตาตะปูหน่อยฮะ
โอ้โห
โอ้
แทงเข้าไปที่เอา
อย่างยาวอ่ะ
โอ้โหมึงเนี่ย
นี่ฮะเหมือนผ่ากระสุนออกมาฮะ เหมือนผ่ากระสุนออกมา ยาวแล้วนี่ครับ แทงครับอาจึกอาจึก ยัดเข้าไป แทงหนอน
กำไว้กำไว้
มีใครได้เช็คหรือยังว่าปั๊มลมใช้ได้
นี่ไงผมไปเติมแล้วใช้ได้
อ๋อ เอาแล้วแทงเสร็จแล้ว
อ้าวไอ้สัตว์หลุด
หลุดแล้วพี่
เออมันดันใหญ่ไง
ชิบหายเริ่มใหม่
บอกแล้วให้ตอนเลยมันไม่ออกมาด้วยเห็นปะล่ะ ติดอยู่ข้างในเลย
อันนี้คือกองเชียร์เพียบนะครับ นี่ ก็เกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะ ไปผ่านมันไปด้วยกันนะฮะ รอบนี้คือ
หมดเทโค้งทับเบิกแล้ว
นี่ครับ
เฮ้ยไม่มีผลไม่มีผล
แทงไป3รอบ รอบนี้สำเร็จครับ ตัดกันได้ครับ รูบันเริ่มเลยครับ ซูมหน่อยซูมหน่อย แหม ยอดยอด
นักข่าวไม่ง่วงแล้วเหรอ
เยอะ
เลย
โอเคครับ เราอยู่กันที่จุด ท่องเที่ยวจุดที่1ของทริปนี้นะครับ เป็นทุ่งกังหันลมนะครับผม ลิงก์มันพังกังหมกแล้วนะครับตอนนี้ คือตอนนี้เซลล์สมองสะเทือนไข่เคยไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ขับมาประมาณ 300 กว่าโล
ตัวจริงนะตัวจริงพาตัวจริงมาลงนะ
ตัวจริงมาลงแล้วตรงเนี้ย
เซลล์สมอง 84,000 เซลล์
8 คันนี้มาถึงหมดแล้วนะครับเนี่ยรถ service เพิ่งมาถึงนะฮะกำลังจะจอดตรงนู้นนะนี่คันสีดำคันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่ เราต้องมา คือก็สงสัยเหมือนกันว่าจริงๆนั่งดูพัดลมหมุนที่บ้านก็หน้าตาอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าเราต้องมา
มา
เสียเลย
ไม่
ทำไมเราต้องมาดูไอ้นี่มันหมุนด้วยไม่เข้าใจไม่เก็ต
ไม่มันขนาดไม่เท่ากัน ขนาดคือขนาดมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าน้องเขาสามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างไรนะคะ
แต่มันหมุนได้เหมือนกันเลยนะ
ใช่
ที่บ้านพี่ก็หมุนอย่างเงี้ย แต่มาดูก็โอเคอ่ะแล้วแต่ทุกคนเลย ไงก็ได้ นะครับ ก็ถึงได้ว่าเรามาถึงแล้วนะฮะ
ใสทำไมมันต้องหมุนตามเนี่ยเพราะมันหมุนทวนไม่ได้เหรอ
เอาละฮะมีไอเดียฮะ
ตามลมหรือเปล่า
ทำไม ตามลมเปล่า อ๋อไม่มัน ปีกมันเป็นมุมอย่างนั้นดิ
ใช่มันหมุนตาม
อ๋อลงมาทาง
ปีก
ปีก
ไหนก็คือมันต้องลงนี้
มันเป็นมุมอย่างนั้นดิ
แล้วมันไม่มีขนแล้วมันบินได้ไงพี่
เออ
อ่า
อะไรของมึงเนี่ย นี่ครับ โอ้วิว โคตรสวย เป็นแบบ เรียกว่า วิวสวยมากนะครับตรงนี้ แดดกำลังสวยเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางขึ้นภูทับเบิกแล้วนะครับ กำลังซื้อของในเซเว่นนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับผม ก็สภาพผมตอนนี้ก็คือ อดนอนมาแล้ว 27 ชั่วโมงนะฮะ ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ ก็ ขับรถมา 450 โล ร่างกายก็จะงงๆหน่อยนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ 30 กว่าโลนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปถึงที่พักข้างบนนะครับ สบาย
โค้งหน่อย มือเดียวนี่ไงโอ้โหเหลือ นี่ไง โอ้โห นี่โหขึ้นแบบ soft ๆขึ้นแบบ soft ๆ นี่เราก็มาถึงจุดชมวิวแบบงงๆนะครับผมก็ถือซะว่ามาถึงแล้วแล้วกันนะครับก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับของภูทับเบิกนะครับก่อนจะถึงที่พักนะครับอีกไม่นานก็ถึงที่พักแล้วนะครับตรงนี้ก็บรรยากาศดีครับดูวิวครับ สวยครับสวยสวยครับเดี๋ยวให้ดูแบบไม่มีผมแล้วกันนะนี่เลย นี่เลยครับวิวครับ เต็มเต็มครับเน้นๆครับเน้นๆโอ้โห บรรยากาศเขียวเขียวมากเขียวตึบเขียวเขียวไปหมด จนย้อนแสงนะครับ อากาศดีอากาศดีอากาศดี โอเคครับตอนนี้เรามาถึงทัสหมอกกันแล้วนะครับผมนี่เป็นที่พักของเรานะครับ ตอนนี้จะมีบ้านตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีโดมตรงนู้นด้วยนะครับของทีมของเรานะครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับผมอันนี้เป็นที่พัก1,600 บาทนะครับผมก็จะมีเตียงแบบนี้เลยนะครับผมมีพัดลมนะครับผมแล้วก็จะมีห้องน้ำแบบนี้นะครับนี่ ก็ ขับขี่มาเหนื่อยครับหาที่พักดีๆหน่อยนะครับแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขากลับก็ต้องขับอีกประมาณเกือบ10 ชั่วโมงนะครับพอมีขับแล้วก็จอดพักขับแล้วก็จอดพักนะครับ ก็เมื่อกี้มี พี่ในทีมนะครับนี่คนนี้เลยครับพี่ปอครับรถล้มไปด้วยครับก็ของแต่งมาลุรอบคันก็ประมาณเกือบ300,000นะครับก็เป็นรอยไปนะครับก็ เป็นการ เสื่อมแบบ สภาพตามกาลเวลานะครับต้องทำใจนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ก็เป็นเวลาที่เราจะกินหมูกระทะกันนะครับผม ก็ เมื่อกี้เซิร์ฟไปหน่อยนะครับ แต่ว่า ลืมแก้วน้ำนะครับ ก็กลับเอาแก้วน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปโซยต่อครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนกินให้ดูครับผม นี่ครับภาพบรรยากาศหมูกระทะตอนเย็นนะครับผม
ฝั่งนี้ยังเจอหมูสุกหน่อย
นี่หมูประมาณ เท่าไหร่เนี่ย4 โล ทุกคนไม่พูดไม่จาฮะหิวฮะ กินอย่างเดียว นี่ครับ นี่นะครับ เป็นอาหารมื้อก่อนนอน
อาหารสำหรับคน
มันเผาครับมันเผา
หน้าหนาวครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องมีนะ
เยอะไป มันจะสุกไม่พอกัน
ถ้ามีมัสเมลโล่ย่างตอนนี้คือสุดๆ
เอาลงนู้นเอาลงนู้น
ใช่ไหม
เลยนะ เยี่ยมเลย
ลงนู้นจะได้เบาๆ
ก็ นี่ครับเชฟกำลังทำอยู่นะฮะตอนนี้
เฮ้ยมันมีร้านขายนะแต่ไม่ไปแล้ว
เชฟกำลังทำอาหารให้เรากินอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาเช็ค มื้อค่ำคืนกันนะครับ ว่ามันไหม้หรือมันรอดนะครับ นี่ครับเป็น
คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือมันเผาที่แปรสภาพกลายเป็นถ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ดูนะครับเป็นถ่านไปแล้วครับ
<laughs>
เย้ยตะกลิ่นหอมมากนะครับ อันนี้เป็นมันปี65นะฮะ ช่วงอันนี้เป็นช่วง ต้นเดือนนะต้นเดือนตุลา เช็คจะกลิ่นแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหสีครับดูดีครับดูดีครับ
เฮ้ยเป็นไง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 
ดูดีมีสกุลลุนชาติครับ
เฮ้ยได้อยู่
เดี๋ยวเราจะ test drive กันนะครับ test drive นี่ครับตะเกียบ โจ๊ะเข้าไปโอ้ดูว่า ผมโอ้โหเยอะอร่อยอร่อยอร่อยโอ้ยอร่อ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 ย ดีครับดี อันนี้มีความแบบ charcoal มากเลยนะ อยู่กึ่งกลางระหว่าง charcoal กับไหม้ <laughs> กินถ่านเต็มปากเลยตอนนี้ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ตอนนี้กินถ่านเต็มปากเลยครับ ยอดมาก ถือว่าเป็นอาหารที่ เหมาะกับการกินก่อนนอนครับ
สีสวยสีสวยสีสวยอยู่
สีสวยสีสวย ดีครับดีดีครับมันดีครับมันดี นี่ครับเป็น
เป็นข้าวโพด
อาหารมื้อค่ำคืนอีกเมนูนึงครับ เป็นข้าวโพดไหม้ครับ <laughs> ดูดิครับทุกคน ดูไม่ไหม้หน่อยครับ แต่ว่าโอ้โหดูแล้วกลิ่นหอมมากนะ
แต่ข้างในมันเฟี้ยวข้างในเฟี้ยว
กลิ่นหอมมากนะ ไม่รู้สุกหรือเปล่านะ อ๋อมีตรงนี้สุกน่าจะสุกแหละ
สุกสุก
เกรียมๆ
อุ้ย
คือปล่อยมากกว่านี้อีกนิดนึงก็เป็นป๊อปคอร์นแล้วครับเนี่ย โหดูดีครับดูดีโอ้ยเฮียร้อน อ๋ออู้ อู้ควันครับผมเห็นควันไหมครับเห็นควันอู้แผลพุ่งไหมครับ นี่ครับ
น่ากิน
อ๋อ อ๋อโอ้ โอ้ยังไงดูเนี่ย นี่ครับ test ได้ดูครับ โอ้โหหอมหอมหอมมากครับ ถ้ามีเนยทาหน่อยนะแจ่มเลยเนี้ย ดูครับ จากฝีมือเชฟบุ๊ทครับเชฟบุ๊ท <laughs> ดีมากครับของดีครับของดี เรากินทุกอย่างที่มีครับผม ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผม ก็บางคนก็เข้าที่พักไปแล้วนะครับ บางคนก็ยังนั่งกินกันอยู่นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ข้างบนตอนนี้เป็นหมอกหมดเลยนะครับ เอาวิวข้างล่างนี่ โอ้บรรยากาศใช้ได้เลยครับ อุณหภูมิประมาณ 25 องศาครับ ไม่รุนแรงไม่ เย็นจนเกินไปนะครับ สบายๆ บรรยากาศของที่พักครับผม มีโดม มีบ้านพักนะครับ มีจุดให้กางเต็นท์นะครับ เป็นขั้นบันได <sighs> ก็ เสพบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็จะเริ่มเข้านอนกันนะครับ ตอนนี้พี่วุฒิบวกหนึ่งก็ตาไปแล้ว ตอนนี้ตาไปแล้ว เดี๋ยวจะเข้านอนกันหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็หลับกันแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีจุดท่องเที่ยวอีกหลายจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ การพักผ่อนด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์บรรยากาศแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเอาภาพให้ชมครับ
นี่ครับ ที่เขาเรียกว่าจบที่ไม่จบครับผม พี่วุฒิเขาชวนกินมาม่าครับแต่เขามีมาม่าครับ ผมไม่มีฮะผมมีมาม่าซองครับ นี่ ก็เลยต้อง modify เล็กน้อยเล็กน้อยครับผม กินมาม่าครับเหมือนกัน <laughs> ครับใสด้วยยังไงนะนี่ modify หน่อย modify หน่อย <laughs> มาดิ โอ้โหโอ้โหนี่ไง มาม่าครับเหมือนกันไง นี่ฮะแม่สอนว่ากินมาม่าเนี่ยอย่ากินเปล่าๆมันไม่มีประโยชน์ครับ แต่ต้องเพิ่มโปรตีนขึ้นมาหน่อยครับ โอ้โอ้ยเย้ เนี่ยที่เขาเรียกว่าอาหารพื้นบ้าน <laughs> ชิบหาย
ภาพบรรยากาศตอนเช้านะครับผม หมอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ สุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลย เมื่อคืนมีฝนตกบวกกับน้ำค้างนะครับรถก็เปียกหมดเลยนะครับตอนนี้ ที่พักข้างบนนี้ พอมองเห็นอยู่บ้างนะครับ คนที่นอนเต็นท์นี่น่าจะชิลนะดู นี่ครับเป็นอาหารเช้าจากทัสหมอกนะครับผมก็จะเป็น breakfast กับข้าวต้มนะครับนี่ที่พี่เขาใจดีเตรียมมาให้พวกเรานะครับ รับประทานอาหารเช้ากัน ไม่กินข้าวกันเหรอครับสองคนนั้นนะยืนเป็นเด็กไร้บ้านเลย นะเมื่อคืนนอนนั่งถังขยะมาป่ะครับเนี่ย ดู <laughs> สภาพแต่ละคน <laughs> นี่ครับพี่ปอรีวิวอาหารนะครับเป็นไงบ้างครับ
รสชาติดีครับ5 ดาวเลย
โอ้ย5 ดาวเลยเหรอเขาซื้อไก่ย่างมาเหรอ
จ่ายที่10ครับ
<laughs> นี่ครับนี่
ขอจะชิ้นหน่อย
กำลังอร่อยนะกำลังอร่อย ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาวอร์มเครื่องยนต์นะครับก่อนจะ ออกกันไปนะครับ ก็ทุกคนก็มาเตรียมรถของตัวเองนะครับ ทุกคนแบบ มีความ เป็นช่าง นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาชมระบบทำน้ำร้อนของบนดอยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะฮะ นี่ฮะข้างนอกจะเป็นถังแก๊สอย่างนี้เลยครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับผม มันจะเป็นเหมือนเครื่องทำน้ำร้อนทั่วๆไปนะครับเวลาเปิดน้ำ ก็จะติดเอง นี่ มันจะติดขึ้นมาเองเลยนะแล้วก็ข้างในตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นไฟ ติดต่อไฟเลยไฟจริงๆ ไฟแบบ เตาแก๊สเลยอ่ะแล้วก็จะอุณหภูมิก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ตั้งไว้ที่34นะครับ นี่ น้ำอุ่น บนดอย ผมไม่ค่อยเห็นนะที่เป็น เตาแก๊สเห็นกันอยู่อย่างนี้เลยนะแต่เขาบอกว่าบนดอยเนี่ยเป็นเรื่องปกติ นะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ รถพี่ป๊อนะครับไล่E85 มานะครับ ตอนนี้ เครื่องเย็นจัดครับสตาร์ทไม่ค่อยติดดีฮะตอนนี้ต้องมาวอร์มเครื่องกันนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิเครื่องเข้าที่ครับ รถแรงก็จะมีเรื่องจุกจิกนิดนึง โอ้โห คันนี้นี่บิดได้ถึง150สบายๆ <laughs> นี่ครับก็ลงจากที่พักกันมานิดนึงนะฮะกำลังเตรียมตัวจะยิงยาวลงไปนะครับแต่ว่าดูเส้นทางเนี่ยครับ นี่ครับ ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ก็คงต้องค่อยๆขับกันไปครับไม่งั้นก็ไม่ได้กลับบ้านกันแล้วนะฮะ ทุกคนก็กำลังเตรียมตัวนะครับแต่ละคันก็กำลังไหลทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ เดินทางนี้ก็จะอันตรายสักนิดนึงนะครับก็ต้อง มาระมัดระวังให้ดีนะครับ ดูครับ คันเดียวนะครับต้องไปค้ำกัน5 คนนะ
คันนี้น่าจะเป็นคันที่ต้องระมัดระวังที่สุดนะครับเพราะว่า โอกาสที่จะดับมีเยอะนะครับ เมื่อกี้เบรกหลังค้างฮะ ต้องเช็คกันให้ดีนะครับว่าเบรกใช้ได้ปกติเพราะว่าลงเนินแต่ละเนินนี่อันตรายมากนะครับแถวนี้
กี้มันต้องนวดหน่อยเพื่อให้ล้อมันคลายเบรก
ก็เวลามาเที่ยวอย่างนี้เรามีเพื่อนเยอะๆหน่อยนะครับทุกคนก็จะได้ช่วยกันดูนะครับ นี่ครับ เส้นทางยามเช้า ก็ไม่เช้าแล้วแหละ นี่มัน 10 โมงแล้วมั้งตอนนี้ เส้นทางตอน 10 โมง การขับขี่ก็จะยากนิดนึงครับ กำลังลงเขานะ กลับจากภูทับเบิกครับลงจากข้างบนลงมานะ โอ้โห สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยครับ นี่ครับความเร็วต้องต่ำๆนะครับนี้ไหลลงนะเน้นไหลลง โอ้โหขาวโพลน ครับทะลุหมอกลงมาแล้วนะครับโอ้โหดูวิวครับผม สวยงามสวยงามสวยงามบอกเลย โอ้โห นี่ครับ บรรยากาศดีมาก ปึ๊บ นี่ บรรยากาศ แซงเลย นี่ครับ บรรยากาศตอนลงครับผม โอ้โหตรงนี้เหมือนญี่ปุ่นเลยอะ โอ้โห บรรยากาศดีมาก และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันกับหนุ่มคูบอลบอยนะครับผม เราไกด์ครับช่วยแนะนำหน่อยครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
วัดอะไรวะพี่
<laughs> วัดผาซ่อนแก้วใช่ไหมครับอันนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนี่วัดผาซ่อนแก้วครับผม นี่ดูวิวสวยมาก ก็เดินไปถ่ายรูปเล่นกันนะครับ เอาเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่เวลามาเพชรบูรณ์ก็
พี่เห็นเซเว่นปะ
น่าจะมาเที่ยวกันนะฮะ ดูครับองค์พระ มันเริ่มเลยครับนี่ เดี๋ยวไปถ่ายมุมสวยๆดีกว่า
ผมจะพามาชมอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวสำคัญนะครับผมก็คือนี่ครับ เซเว่นอีเลฟเว่น นี่เป็นเซเว่นที่สวยมากนะครับอยู่บนผาซ่อนแก้วนะครับนี่ไง โอ้โหเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในครับ บรรยากาศข้างในครับผม นี่ครับ เฮ้ยเรามาดูคู่ที่เขาสวีทกันตรงนี้นะฮะเขา กินขนมเซเว่นกันแบบ วิวแบบหมื่นล้านนะ
ก็คือขับรถมาแบบผ่านๆแล้วก็ด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจแต่เอ๊ะเซเว่นเซเว่นเสร็จปุ๊บมองข้ามเซเว่นมาอ๋อวิว
มันดีจังเลยใช่ไหมมันดีจังเลยใช่ไหม อ๋ออันนี้คือก็กิน
ขับรถมาสวีทกันบ้าง
ติดมุมมาหน่อย
20 บาทแล้วก็ <laughs> ดูอยู่ตั้งแสนล้านนี่
ค่ะ
<laughs> โอ้โห
House music.
โอเคครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางนะครับ ก็มาเจอเพื่อนๆนะครับผมจากกลุ่มลิ้นจี่กับกลุ่มสามใบเถานะครับ ก็เดี๋ยวจะขี่ไปด้วยกันนะครับ รวมตัวกันเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 13 คันนะฮะถ้าจำไม่ผิด ครับผมผู้สื่อข่าวครับ ตอนนี้อยู่ไหนนะครับผม
อยู่กันที่เพชรบุรีค่ะเมืองลิง
เรากำลังจะ กลับถึงกรุงเทพนะครับ อีกในไม่ช้านะครับ ตอนนี้ประมาณ 6:15นะครับ ฟ้ากำลังจะมืดเต็มขั้นแล้วนะครับ ปั๊มที่นี่สวยมากนะครับ บรรยากาศดีมีคุณภาพ
ไหนหูฟังอยู่ไหนอะ
โอ้ย
หูฟัง
ครับผมบันทึกเหตุการณ์นะผม บันทึกเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้มันดับกลางอากาศแล้วก็ไฟเครื่องก็ขึ้นเลย
อ๋อน้ำมันเครื่องนั่นแหละ
ถ้ามันเครื่องกาแดงมันก็ต้องขึ้นดิพี่ถ้ามันไม่มีแรงดันอ่ะ
ผมว่าไม่กล้าไม่กล้าให้ดับเครื่องผม
เข็นมาดูสว่างสว่างนี่มา แล้ว
คือระบบไฟครับไม่ใช่เครื่องระบบไฟใช่ไหม
เนี่ยดับ
นี่ฮะ
ไม่ได้ใจเย็นมึงไม่ได้
เครื่องร้อนอะไร
ถึง
ใจเย็น
คิวครับถึงคิว
สายไฟที่ทำเมื่อวานเรา
เปิดดูก่อน
นี่น็อกไปแล้วครับอีกคันหนึ่งครับ
ไม่ควันกบเลยอ่ะ
เขาดูดพอร์ต
โห
<laughs> ควันขโมงเลยเขาดูดพอร์ต
ใส่ควันใส่ควัน
เอ้ยยังไงครับยังไงครับ
ต้องเปิดดูเปิดดูเลยเปิดเลยไม่ต้องนี่หรอกเพราะว่ายังไงมันก็ต้องรอ
เมื่อกี้ตอนที่เร่งปั๊มมาแม่งดับไปเลยอ่ะ
ที่เดิมอ่ะตำแหน่งเดิม
ไม่รู้ว่ารถหรือว่าอะไร
ดับแล้วพอผ่อนยิดซ้ายไปปุ๊บแล้วมันก็ติดขึ้นมา
ควันพอร์ต อ๋อ
ผมก็เดินมาเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ในเหตุการณ์ด่วนก็คือโอ๊ยถ่ายใกล้จังเลย
อันนี้หนูก็ไม่กล้า
เอาเร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้นะคะรถกำลังมีปัญหา
ดูอันนี้ไม่หนัก
แล้วเมื่อกี้เหตุการณ์ซิทคอมก็คือมีควันขึ้นมานึกว่าเป็นควันรถไม่ใช่ ควันพอร์ต
โถ่ มันแบบมันเหมือนจะดีแล้วมันไม่โบ๊ะบ๊ะเลยอ่ะ
อันนี้ถือว่าคันที่ห้ามั้ง
นี่ฮะควันเต็มแล้วควันน้ำหมงแล้วตอนนี้ <laughs> ดูดพอร์ตกันอยู่
ไม่ใช่ควันรถ
เอามากับควันนู้น
ยังไงฮะเอ้ยมันไม่เอาเดี๋ยวออกสื่อ
ส่วนคันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคันแดงท้ายสุดของเรานะคะ
ไม่เอาดิไม่เอาครับคันนั้นไม่พังครับทริปนี้คันนั้นจะรอดครับ
จังหวะที่ดับใช่ป่ะแล้วแบบ
จังหวะดับมันยังไงลงหลุมเหรอหรือว่าไง
ไม่ได้ลง
ไม่
กระแทก
หลุมเลยขับทางตรง
สายไฟไม่เป็นไรแล้ว
โอเค
ปกติพอมันแค่เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ค่อยๆทยอยซ้าย
อาการตอนนี้ที่เห็นกันนะครับก็คือขับอยู่แล้วรถดับนะครับแล้วก็ที่หน้าปัด
90 กว่าเอง 91 92 อ่ะ
มีขึ้ นโลโก้เครื่องยนต์ขึ้นมานะครับเป็นแจ้งเตือนนะครับ
บอก
ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะตอนนี้กำลังวิเคราะห์กันอยู่นะครับ
ที่มันโดดที่หัว
หมอเยอะฮะแถวนี้หมอเยอะ
ไหนเพชรลองติดไฟดิ ฮะลองติด
ครับตอนนี้กูรูนะครับมีทฤษฎีก็คือน่าจะเป็นการน้ำมันเครื่องแห้งนะครับแต่ว่าไม่โชว์ที่หน้าปัดนะครับ ก็เติมครับเติมมีพี่คนหนึ่งพกน้ำมันเครื่องอะไหล่มาฮะเดี๋ยวเติมเข้าไปก่อนแล้วก็ขับไปต่อครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะแก้ปัญหาการนี้จบไหมนะครับผม ครับผมตอนนี้แก้ไขปัญหาเสร็จแล้วครับทุกคนก็เตรียมตัวจะไปต่อครับผม
เบื้องต้น
ของมันจะเสียหรือเปล่า
อาการเบื้องต้นของมันก็เหมือนกับพวกที่ไปแล้วนะ
นี่ครับ เป็นบรรยากาศของ ตอนผู้รู้เขาคุยกันนะฮะ
ตอนนี้ก็กูหายใจไม่ออกแล้วประมาณนั้น
คือรถตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับยังมีอาการขับดับ
คนละ10 โล
แล้วยังไงวันนี้ก็ไม่ต้อง
เนี่ยฮะ
ยังไงวันนี้ก็ไม่ต้องรีบแล้ว
ตะคริวแดกตั้งแต่2 โลแรก
ทุกคนก็กำลังคิดกันอยู่ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ
เคยยันด้วยเวสป้า
แม่งยันยากไม่ต้องถีบแข้ง
ถีบแข้งอย่างเดียวใช่ถีบแข้งแล้วก็ต้องเป็นคนถีบ ขวาด้วยนะ
ตอนนี้ทุ่มครึ่งนะฮะ
ใช่ คือต้องสลับ
ดูจากแมปแล้วเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนะครับปกติก็จะต้อง
ถีบยันขวา
บวกเวลาอีก 2-3 ชั่วโมงเพื่อจะเป็นจอดพักรถนะครับ แต่ตอนนี้มีรถเสียนี่ คือไม่รู้เลยว่าจะถึงกรุงเทพกี่โมง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องแก้ปัญหามันยังไงนะตอนนี้ ก็ตอนนี้พี่ป๊อถามนะครับเมื่อกี้ระยะทางเหลืออีก180โลนะครับ
ปากซอยแค่ปากซอยแล้วแต่
นี่แค่ปากซอย
ความจริง
180โล
เห็นทุกวันก็วันละ100 โลแล้ว เห็นนะไม่ได้ขี่
เข็นเล่นนะเข็นเล่นวันละ100 โล
รถพังบ่อยนะ
นี่ครับ อีก180 โลก็จะกลับถึงกรุงเทพแล้วนะครับตอนนี้ก็ ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปไล่กันทีหลัง
เราไปไล่ของช่างหนุ่มใหม่ได้ป่ะ
นะครับตอนนี้ คันนี้มีปัญหาตอนนี้วิ่งได้นะครับรอให้หายความร้อนนะครับแต่คันนี้เจอพักนานกันไปเครื่องเย็นไม่ติดแทนเอาเข้าไปนะฮะแต่ละคัน เดี๋ยวค่อยๆไปนะครับจะเดินทางกรุงเทพไหมวันนี้เดี๋ยวรู้กันนะครับ ตอนนี้3 ทุ่มครับพักไปเป็นโตเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะไปถึงไหม หัวหน้าทริปสรุปทริปเลยครับเป็นนี้เป็นไงบ้างครับ
ทริปนี้แหละครับ ได้ทั้งน้ำได้ทั้งเนื้อครับ
คืออะไรวะ สรุปหน่อยบรรยากาศตอนนี้คือจุดจอดจุดสุดท้ายใช่ไหม
ตอนนี้ก็ เราออกมาจากภูทับเบิก10 โมงและเที่ยวกะว่าถึงกรุงเทพประมาณสักทุ่มสองทุ่ม
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ใกล้จะตี 1แล้วใกล้เที่ยงคืนแล้ว
เสร็จแต่เที่ยงคืนแล้ว ยังไม่ถึงกรุงเทพด้วยนะ
ใช่ใช่
ตอนนี้อยู่วังน้อยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวคันหนึ่งยางแตกแล้วคันหนึ่งปั๊มติ๊ก นี่อีกเดี๋ยวอีกคันหนึ่งเดี๋ยวไหมคันหนึ่งครับ นี่คันหนึ่ง
คันไหนครับคันไหน
คันเหลืองครับ
ไอ้เหี้ย เอาหาคันเหลืองเอาไงครับคันเหลือง
คันเหลืองไม่เป็นไรอยู่แล้ว
เดี๋ยว
สมองสั่น
<laughs> ตกหลุมสมองสั่นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวสรุปไปทีนะครับตอนนี้คือทุกคนอ่อนล้างงงๆอยู่ ครับจบที่ไม่จบครับผมตอนนี้ฝนตกครับทุกคนก็แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ มีเสื้อหลากสีให้เลือกสรรนะครับผม แต่ละคนไอ้สีชมพูด้วยเป็นไงล่ะ นี่พี่ป๊อนี่แต่งเต็มหน่อยฮะนี่โอ้โหดูชุดเขานะครับดูชุดเขา ครับอลังการครับ ดูเจ้าของจริงครับผม นี่มีทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะครับ
ซื้อมาแล้วใช้งานครับ
ตัวจริงตัวจริง
ลองที่เขาใหญ่ครับ
นี่ ครบทุกรสชาติครับฝนตก แดดร้อนอากาศหนาวหมอกทึบโอ้มีครบหมดเลยทริปนี้
เอาแม่งทุกอย่าง
สนุกสนาน
ความขี้ดีกว่าความตัว
<laughs> ไปลุยกันต่อ เอาครับจบคลิปยิ่งกว่าละครนะผม สรุปก็คือยันรถมาจนถึงนี่จนได้นะครับตอนนี้อยู่วงเวียนบางเขนนะครับก็ ระยะทางรวมทริปทั้งหมดนะครับที่ไปกันก็ประมาณ 900 กว่านะครับ900
ไปด้วยกันไงต้องกลับด้วยกัน
กว่าโอเคก็จบแล้วครับทริปยันกันมาประมาณ30 กว่าโลได้นะครับจากวังน้อยมาถึงกรุงเทพนะครับ จบอย่างสวยงามครับผม โอเคไว้เจอกันทริปหน้าครับผม